จากการไปสอบถามวันนี้เลยนะวันนี้สดๆร้อนๆที่ไปคุยกับแม่แม่ที่วัดที่วัดไทยไปเจอเขาเยอะมากเขาบอกร้านเยอะ
เราก็มั่นใจว่าทำถูกต้องตามกฎหมายมันก็จะดีกว่าดีที่สุดเนาะ
ถูกต้องใช่ใช่ครับไปถูกกฎหมายก็ดีกว่าผมผมก็พี่นุ้ยทำให้สามปีแล้วตอนนี้กำลังปรับตัว
ปรับตัวค่อยๆปรับอยู่เนาะเขาก็ถามว่าอยู่อีสานมาแล้วทำไมอยู่ดีๆขึ้นมาเชียงรายเลยนี่ก็บอกว่าจริงๆอ่ะเราช่วยเด็กหลายคนมากนะแต่ว่าปกติแล้วเราก็ไม่ได้ซีเรียสมากๆว่าใครจะออกหน้าหรือว่าไม่ออกหน้า
จะไปหาพี่นุ้ยแหละผมติดต่อหลายบริษัทมากที่ไปที่ฟินแลนด์แล้วก็มีที่เกาหลีแต่เลือกที่เลือกเลือกเลือกกับพี่นุ้ยเพราะว่าตอนอ่าไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงราย
อืม อืม
แล้วก็เลยนัดเจอกับพี่นุ้ยแล้วก็ได้ฟังทัศนคติของพี่นุ้ยเลยแหละก็เลยชอบก็เลยตัดสินใจที่จะทำกับพี่นุ้ย
อืม
ก็รอทำทำเรื่องอยู่ประมาณสามเดือนนะตอนแรกผมยังโฟกัสไปที่เกาหลีเลยบอกพี่นุ้ยโฟกัสไปที่เกาหลี พี่นุ้ยลองลองให้สัมภาษณ์นิวซีแลนด์ดูภาษณ์นิวซีแลนด์ก็เลยผ่านสัมภาษณ์ผ่านก็เลยได้มาครับ
คือนายจ้างก็ต้องรับด้วยเวลาทำงานอ่ะไม่ใช่ว่าฝั่งแต่เด็กเราจะได้คุณสมบัติฝั่งนายจ้างเขาก็ต้อง
ครับ
happy appreciate กับเราด้วย
ใช่ใช่ครับเพราะว่าไม่ใช่แค่เราเลือกงานงานก็ต้องเลือกเราด้วยครับก็ต้องทำใจนิดนึง
ถูกถูกถูกไม่ไม่ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปพูดอย่างนี้แล้วกันงานจะต้องมีทัศนคติวิชาชีพแล้วก็ที่สำคัญต้องมีทุนทรัพย์ด้วยแต่ว่าผลลัพธ์ก็สำหรับเด็กใหม่แต่ว่าถ้าอย่างในในมุมมองพี่คือคนวีซ่าทำงานก็วีซ่าทำงานช้าๆคนวีซ่าถ้าเด็กไปวีซ่าเรียนซึ่งโรงเรียนก็ทำให้ก็เด็กเรียนเนี่ยเขาสามารถไอการที่มาเรียนที่โรงเรียนเนี่ย
ครับ
มันจะออกเป็นใบพวกประกอบวิชาชีพมันมีโอกาสทำให้เขา work เขาเดินต่อได้
ที่ที่ผมชอบคือที่ที่ศูนย์การเรียนรู้นะอาจารย์ที่ผมชอบคือพี่นุ้ยเริ่มทำตั้งแต่ผลิตผลิตนักเรียน
อือฮึ
แล้วแล้วผลักผลักดันออกต่างประเทศที่เดียวนะที่คือแล้วก็รู้จักที่ที่เรียนที่เรียนอาหารนะครับที่เรียนอาหารที่เรียนนวด
อืม
คือพี่นุ้ยเนี่ยทำครบวงจรมีเป็น step ตั้งตั้งแต่ขั้นเริ่มผลิตว่าได้วีซ่าแบบไหนเราก็ต้องมาคุยกันที่สำคัญก็ต้องเราก็ต้องมีทุนทรัพย์นี่คือที่ที่สำคัญมากเพราะว่าไม่มีของฟรีในโลกนี้มันไม่มีจริงๆนะครับมันไม่มีพี่คนอื่นมีพี่คนนึงพี่นุ้ยลืมเล่าให้ฟังไปตรวจสุขภาพด้วยกันไปเจอพี่เขาก็ทำทำวีซ่ามาพร้อมยื่นวีซ่ามาพร้อมกันกับพี่เขาทำงานที่โรงแรมอุดรไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ
อืม อืม อืม
ขอเอ่ยตอนนี้นะเขาจ่ายตังค์ไปแสนกว่าบาทก็ยังยังไม่มีวีซ่าเขายังไม่ได้คืบหน้าเลยนะเขายื่นก่อนผมด้วยซ้ำเพราะว่าผมไปตรวจโรคใช่ไหมผมยังรอ
อืม อืม อืม
ยังยังรอใบวิชาชีพระดับสอง
อืมอืม
พี่เขายังไม่ออกเลยเมื่อวานนี้ก็คุยกันเมื่อวานนี้คุยกันทำไมได้ไปเร็วจังพี่เขายังบอกคือถ้าเรื่องเอกสารเราก็ต้องมีครบอีกด้วยเรื่องแรกอยากไปต่างประเทศผมแนะนำว่าคุณจะไปที่ไหนจะทำอะไรเราก็ไปปรึกษาที่นักอาจารย์มีครบหมดจริงๆครับจริงๆยอมรับเลยตรงนี้ยอมรับเลยแม่แม่ยังชมเลยว่านี่ทำดีเพราะว่าแม่แม่เป็นคนไม่ไม่ค่อยจะเรียกว่าโฟกัสกับลูกมากอย่างนี้นะครับ
อืม อืมอืม
วันนั้นแม่ก็ไปด้วยพี่จำแม่ได้ใช่ไหม
อืม จำได้จำได้แม่ยังเด็กอยู่เลยอืม
ครับครับ เออ
อืม
แล้วน้องๆที่ ออกมาก็เยอะจริงๆพี่นุ้ยผมแนะนำไปแต่บางคนก็การไม่มีมีไม่ถึงคือมันไปมันไปวีซ่าอื่นก็ได้คือเราต้อง
อืม
เราเราเลือกเราคือเรา
ต้องมาให้ชัดใช่